เออมาดูเครื่องดีเซลครับ หน้าตักหลังขุด กำลังขุดปลูกต้นไม้ครับ สามสูบ ต้นไม้ใหญ่ใช้โฟล์คลิฟต์เป็นยก แล้วก็ข้างหน้าเป็นฐานข้างหลังเป็นเป็นสองระบบ ครับพวก Backhoe ครับ แรงปั๊มแรง ขุดลงไปปลูกต้นไม้ ต้นหูกระจง ใหญ่ ใหญ่มาก ล้อใหญ่แรง ยาว สามเมตร กว่า สี่เมตร นะครับขึ้นไป ล้อ ปั๊มไฮ พาวเวอร์ แท็ก กดลงไป ลึก ขาตั้ง ขาตั้ง คู่ เอวด้วยครับ ระบบปั๊มใหญ่ ปั๊มทำงานใหญ่มากครับ ยกขึ้นแล้ว แต่วิ่งซ้ายด้วย
แรงดีมากเลย
อ่าดีมากเลยครับ ระบบไฮดรอลิกดี เครื่องไดสามสูบ มีพัดลมในตัวระบายความร้อนด้วยครับ เป็นระบายความร้อน อย่างดี ไม่มีแบบ ไม่มีหม้อน้ำ เป็นระบายความร้อนในตัว หูกระจงใหญ่ ขุดลงไปประมาณสัก สองเมตร สามเมตรสามเมตรกว่า เครื่องแน่นดี ระบบเครื่องดี ใช้งานได้เต็มที่ เครื่องไม่เยิ้มไม่อะไรเลยล้อใหญ่ ล้อใหญ่ด้วยมาก เครื่องท้ายใหญ่ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เคลื่อนสี่ล้อแรง ไปหน้าคู่ ปั๊ม ปั๊มผ่านหน้าตัวหน้า บนล่าง แรงมากครับ แรงจริงๆ เกินคุ้มค่า ข้างล่าง ดูข้างล่าง เพลากลางซ้าย เพลาหน้า ข้างหลังขับเคลื่อนสี่ล้อ นี่ ถังน้ำมันดีอะไรดีหมด ครบวงจร ลงลึก ยกขึ้นมา โอ้ <laughs> เราก็โอเค <laughs> นี่ดู ผ่าน หน้าตักหลังขุด เครื่อง ระบบเครื่องดีมาตรฐาน เครื่อง
ดูยิงวัน
ทูยิงวันครับ แอลห้า ครับ